ไปลาบเป็ด
เอาลาบเป็ดลาบไก่
เอามา
อ้าวแซ่บแซ่บได้เสื่อนแซ่บ
แล้วก็ถาม
อืม
อันนี้กินข้าว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
อืม
อันนี้กินฉันจักแจก
หลายอย่างแต่เด้อนี่เด้อแกงเห็ดก็ได้ตำว่าโทลาบเป็ด
อ่า
อืม
ออมขี้เหล็ก
คือหนัง
เลยอีลำนันพัด
ผัดมาโท
มาโท
มกหรือไม่เอาละบอก
อืม
หยังมกไม่ มกเครื่องในไก่
แกงเฮ็ดฮ้าวแกงเฮ็ดฮ้อนติ
หมกหนูตัวนี้
ฮะ
นี่หมกหนู
หมกหนู
มกหนูบ่ตัวนั้น
อืม
ว่าแม่นเครื่องในไก่พี่แม่นที่ใส่
แม่น มึงอยู่ไกลละ
เบิ้งเห็นนี่บ่ พี่โตได้
เออ โอ้ย
อร่อย อัน ตู้เย็นแบบให้แบบ พี่น้องคอยไปซื้อมกไก่ยังบอกว่ามันกินไก่
ส่วนเป็นหมกไก่